สวัสดีครับ วันนี้ก็พบอยู่กับผมนะครับ Poon Zaza วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pokamon Showdown Part ที่ 5 ครับมาเล่นกันเลย ไปเลยวิกกี้ทิมมี่ เนื้อกินจ้า โอ้ my god แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงแป๊บนึงฉันเลือกนายดิโต้ ดิโตไฮโดปั๊มเออ ไม่เป็นไร transform ชื่อหนึ่งมันชื่อเมตามอนนะครับ ไปก่อน โอ้โหยังไม่ได้แปลงร่างเลย คิวเลม โปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ผสมกับไว้ไปเกนคิวเลมไว้ ไฟเออร์แฟล เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้แต่คนบิช ธาตุหินกับ หัวมืด ใช้แซนสตอม ไอซ์เบิร์น ดราก้อนโคร โอ้ยแพ้แน่ๆครับผม เอะตาย จบ ลูเกีย ลูเกีย ไพสโคบูส ไพสบูส ฟลาย ดาเขา ไพโซบูส เอ้ยไฟดิ ฟลาย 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 โอ้ย แพ้แน่ฮะ แพ้ฮะยอมแพ้ฮะ ครับผมเปลี่ยนไอ้นี่ดีกว่า ตัวไหนดี เอาพุน ไหนดีพุนสองดีกว่า ไปเลยจ้า ติ้ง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  เอาครับไปกันเลย เรือโคซ่าบริษัท เมกาด้วยครับ แล้วก็แดนครับไม่สนบริษัทเลยครับ ตายครับ ควายครับโง่ครับ ชนะครับมาถึงโดนบริษัทตายครับ ดาใครครับ ดากอนเอเซน โอ้หลับเฉยเบย ดากอนเอเซน โอ้ยตื่นสิเร็วโคซ่าตื่น ถ้าความมืดแพ้แฟรี่ ใครเป็นแฟรี่บ้างไม่มีเลยกำ ดาโครเมโท แคลมไม่มันก็แคมไลน์ไปเรื่อยๆตื่นแล้วดาโครเมโทนี่นะดราก้อนเอเซนเลย ดาโคอีกแล้ว โอเคเปลี่ยนตัวได้ เมทากรอสเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เซเรเบียผี กับความมืดมาสิ มาสิ พอสั้นจับ ตึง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  ตึงตึงตึง ช้าจังครับ กด stop อ่ะโอเคมาแล้วมาแล้วไปเลย Poison Jab นี่แน่เอาละ Thunderbolt เอื้อโอ้โห เอื้อเอื้อเลยถึงกับเอื้อเลยไคโอกา เท่ Water Spout แต่ไม่ใช่ไม่ได้ผลหรอกนะ Water Spout นี่นะชนะเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ครับผมมันช้าครับผมรอแป๊บหนึ่งครับ มาแล้ว ครับ Water Spout อ้าวไม่เป็นไร พอสันไลท์ฮะถึงไม่เป็นไรชิบหาย เวรกรรม ปล่อยไปดีโจมตีด้วยอะไรดี เดี๋ยวโคซ่าฉันเลือกนาย ฟิง ให้มืออาร์มโหแรง Dragon Ascent ตื่นก่อนพวก โอ้ยเจ็บ เมทากรอส Mega Evolution ไม่ใช่ Hammer Arm กูก็มีมึงอะ Hammer Arm นี่แน่อ้าว กำ โอ้โหตายครับ ชิบ Earthquake โอ้ย ตายไม่นะ Close combat ดูแลเลชั่น I will the say โอ้ย ตาย ไคโอกานั่นแหละ ขอโทษสปวด ครับผม หยุดแป๊บนะโอเคครับ ก็โอเคครับเสร็จละต่อฮะ ต้องชนะสิฉันอยากชนะ ไคโอกาทนหน่อยนะ ไคโอกามาครับ ไม่สนฮะ Thunderbolt ใส่ไปเลย Thunderbolt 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 เหมือนกันฮะโอ้ยแสบ Thunderbolt ว้าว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  ติ้ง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  แพ้ครับ จบกันตัวโอ้โหเทพเต็นยบเดี๋ยวมาครับโอเคครับกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บผมจะเล่นไปก่อนนะ ที่ผมจะเล่นไปก่อนก็เพราะว่า มันจะหมดเวลาแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับฆ่าไปได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับครับเหลือต่อเหลือห้าครับเหลือห้าตัวแป๊บหนึ่งครับตอนนี้เรควาซ่าผมก็ตายไปแล้วนะครับครับผม ครับเรียกบาชามูออกมาครับผม เอาละบาชามู ใช้ Mega Evolution และ Fire Punch ครับผมรอแป๊บหนึ่งครับผม มันเปลี่ยนตัวเป็นเอมูโดครับผมไม่สะเทือนครับผม ผมหยุดสักพักนะครับผมครับบาชาโมครับตายครับเอมูโดก็ตายครับผม เอมูโดตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ ครับผมไคโอกาครับครับผมเข้าไปได้อีกตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวมาครับผมมันจะหมดเวลาเลยครับผมขอโทษนะครับผมที่เป็นแบบนี้ครับผมไคโอกาตายครับผมเปลี่ยนตัวเป็นเมทากอสครับผมครับผมฝั่งบันตายได้นะครับผม ครับผมและอีกสองตัวครับผมอาจจะชนะก็ได้นะครับผมขอโทษที่เป็นแบบนี้นะครับผม มันเหลือ9นาทีมันเป็น9นาทีครับผมการขอแป๊บเดียวครับผมแป๊บเดียวนะครับผมครับผมตอนนี้เมทากอสตายหาไปแล้ว ผมเรียกเซเลบิเยหรือยามิลามิครับผม ออกมาครับผมครับผมฝั่งมันตายไปแล้วนะครับผมเหลือแค่ตัวเดียวครับผมไอมวยจีนออกมานะครับผมครับเซเลบิเยตายครับเหลือแกเลตคนเดียวครับ ครับผม stop แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาครับ Earthquake ตายแล้วครับผมชนะครับขอบคุณที่รับชมใครชอบอย่าลืมกด subscribe และไลค์นะครับ คลิปนี้อาจจะงงๆหน่อยนะครับขออภัยครับผม See you again tomorrow เจอกัน